ะแอตติบอเปิดยังไงเนี่ยประตูเฮ้ยเปิดได้เว้ยเปิดได้ตกใจเฮ้ยเพียรู้ว่าเฮ้ยอะไรบ้แบบเฮ้ยใครเห็นอะไรบ้าอยากให้เล่นเกมเก่าจังเลยเข้าไปใครเห็นใครเห็นไปดูดิเฮ้ย เฮ้เฮ้ผีเปิดไหมเนี่ยเปิดไหมทุกคนเปิดไหมเนี่ยตกใจเสียงม่อญถักห้าเสียเปิดไหมเปิดไหมตกใจเสียงมันเปิดไหมเปิดไหมเปิดดีไหมผีอยู่บนหัวครับเปิดดีไหมไหนไม่มีเปิดดีไหมเนี่ย เปิดเลยนะเปิดเปิดเลยนะเปิดเลขเปิดเลยนะเลยเปิดอ้าวเขาไม่ให้เปิดอ่ะเปิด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 เฮ้ยเปิดเปิดเปิดวุ้ยตกใจลุ้นตั้งนานห้าสิบห้า โอ้บรรยากาศชวนหลอนแท้มันเป็นห้องอะไรเนี่ยห้องติวหนังสือห้องติวหนังสือของเด็กวัยรุ่นเปิดเลยนะเฮ้ยโอ้ยโ่าฮ่าฮ่เฮ้ยตกใจเฮ้ยเอ้า Đây mới nha. hơi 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 mì hơi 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 tám เอาจริงเหรอไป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 ฮะตามจริงเหรอลองดูครับตามเหรออย่าไปตามเลยผีฮะเบสเฮ้ย <c oughs> ตกใจนั้นแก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 ไหไหนอะ,นะตาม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 อย่ากเห็นผีใครวะใครปิดประตู

ไม่รอดไม,ไม่รอดไม่รอดไม่รอดแแบบแต่แตะรียเกมแต๊ะโอ้ยโอ๊ยบไม่น่าไม่น่าเลย <cười> à, <cười> ơi, ui chạy hại, ui chạy hại.